จบตอนนี้เหมือนว่าเราเป็นฝ่ายออกมาพูดอย่างเดียวเป็นไงบ้างครับอินดี้มีกลับมาถามไหม
ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเมื่อบ่ายเองอะไรเงี้ย
เออหลายคนบอกว่าเราทำใจเข้มแข็งเร็วมากกับกระแสที่โดนมาโจมตี
ค่ะก็ต้องเข้มแข็งเนาะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะ
มันเป็นความผิดพลาดแบบอะไรยังไงอะ
ก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะก็ได้แต่รับรู้ข่าวแล้วก็ ทำใจให้สบายๆใจร่มๆอะไรเงี้ย
อันนั้นคือเราตั้งใจเพื่อ
ค่ะก็อย่างที่ว่าบอกทุกครั้งเวลาเราจะลงเราก็ต้อง ดูความเรียบร้อยของทั้งคู่ว่าแบบโอเคหน้าเสื้อผ้าหน้าผมเขาโอเคไหมใน position ที่เราโพสแบบนี้แบบหมายถึงว่า โพสท่าอย่างนี้อันนี้รูปที่ลงก็จะเป็นรูปใน magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมเราจะลงรูปนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในรูปก็จะเป็นรูปที่แบบ เป็น ชิงเสื้อจากละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามว่าแบบคุณรู้สึกประทับใจอะไรในละครเรามากที่สุดฉากไหนที่คุณประทับใจแล้วก็อะไรที่คุณได้จากเรื่องนี้ละครเรื่องนี้สอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นคำถามจากละครแล้วก็ให้เสื้อจากละคร
หลายคนบอกว่าเราเป็นคนตั้งใจ
จริงๆว่าที่เป็นกระแสขึ้นมาอาจจะเริ่มต้นจาก การที่ เราดูละครด้วยแล้วก็เราเล่นคู่กันก็เป็นพระนางเล่นคู่กันอะไรเงี้ย
อย่างรูปอื่นที่เขาลงนอกจากรูปที่โปรโมท ชิงรางวัลเนี่ยเราได้แบบเลือกให้เขาไหมมีการเตรียมกันไหมรูปอื่นที่มันหวานๆอะไรเงี้ยวาวหลายคนสงสัย
มีการสั่ง
ก็มีค่ะว่าก็จะบอกว่าถ้าจะลงรูปอะไรบอกว่าหน่อยนะบางอันว่าแบบมุมแขนใหญ่เหนียงเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งให้ว่าดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับแชทหลุดที่เลย
จริงๆมันเป็นการเตรียมเพื่อเรียกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อ ความตั้งใจแรก
ความตั้งใจแรกก็คือจะเป็นปรึกษากันมากกว่าค่ะว่าแบบเราโอเคไหมกับรูปทั้งสองคนเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ feel แบบ IG ใครคนนั้นรอดเนาะ <laughs> เราก็แบบอยากให้ดูดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างรูปหวานๆนี้เราต้องการเอาใจแฟนคลับที่เขาจิ้นเราด้วยหรือเปล่าคะอย่างรูปที่มันหวานๆใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยว่า
กับแชท
ส่วนมากก็รูปถ้าไม่ใช่ใน magazine ก็เป็นละครค่ะ
เราตั้งใจเอาแบบเอาใจแฟนคลับที่เขาจิ้นเราด้วยหรือเปล่า
ก็จริงๆส่วนมากจะลงตามฉากแต่ละตอนเพราะว่า PR กองถ่ายก็จะส่งมาให้เช่นอาทิตย์นี้จะมีฉากนี้นะเขาก็จะเอารูปที่ถ่ายในช่วงนั้นน่ะส่งให้เราแล้วเราก็จะมาเลือกกันว่าเราจะเอารูปไหนลงอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนเชื่อว่าแชทหลุดนี้คือเราเป็นคนปล่อยเองเพราะว่าแบบว่าต้องการแบบว่าให้เราดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
ไม่ได้ปล่อยเองแน่นอนค่ะ
confirm เลยใช่ปะ
confirm ใช่ไหมไม่ได้ปล่อยค่ะไม่ได้ปล่อย
หลังจากที่มันหลุดมาแล้วเราได้คุยกัน แบบ ได้คุยกันอีกไหม
ก็มีไลน์ไปบ้างนิดนึงค่ะ
คุยถึงเรื่องนี้ไหมว่าแบบอะไรยังไงพอมีคนถามว่าสุดท้ายใครเป็นคนปล่อยกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ วายังไม่ได้ถามนะคะเพราะว่าจริงๆวาไม่ค่อยได้อ่านข่าวแต่ว่าก็ ไลน์ไปแค่ว่าเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้รู้ยังคะว่าแบบใครเป็นคนปล่อยแชทอะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นคนปล่อยเออ
ยังไม่รู้
อยากสืบไหมคะ
เราอยากจะเอาลงเออไหมเพราะว่ามันก็แบบ คนก็โจมตีเราเยอะเหมือนกัน
ว่าก็ไม่อยากสืบค่ะแต่ว่าเชื่อว่ามีคนอยากสืบเยอะอะไรเงี้ย
หลังจากนี้วากลัวไหมคะว่ามันจะมีแชทหลุดที่เราคุยกันมากกว่านี้ออกมาอีก
จริงๆก็ไม่นะคะ
เรามั่นใจว่ามันจะไม่มีหลุดมาแล้ว
ไม่อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เรากลัวไหมแอบกลัวไหมว่าแบบมันจะมีหลุดออกมาอีก
จริงๆอันนี้ก็ไม่กลัวนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องคอมเมนต์ที่เราไปกดไลค์
คือตลอดเวลา
ที่คนเขามาด่าอินดี้เกี่ยวกับ
เหมือนเรา
ไม่สุภาพเออ
มือลั่น
สนับสนุน
ทำไมเราถึงแบบ
มือลั่นมือลั่น
เพื่อน
มือลั่นจริงๆจริงๆ
แล้วเราแบบพอเรากดไลค์ไปแล้วเราพอมันลั่นเราไม่กดอะไรเหรอคะ
กดค่ะกด
แต่
อ๋อ แล้วก็ คือก็เขาก็ส่งมาถามว่าวากดเหรออะไรเงี้ยวาก็ตกใจว่าเฮ้ยวาไม่ได้กดแต่ว่าไอ้ตรงรูปหัวใจที่กดไลค์อะค่ะมันจะอยู่ตรงนิ้วโป้งเวลาเราเลื่อนอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะแล้วก็ลั่นไปตอนไหนก็ไม่รู้แย่จุงเลย
ตกใจไหมมีคนแคปทันเราไลค์ไปแป๊บเดียวเอง
เออเขาก็ต้องยอมรับความสามารถเขาเลยอะเก่งอะ <laughs> คือเรายังไม่รู้ตัวเลยอะแต่เขาแบบโอเคเราก็ถือว่า
แต่หลายคนบอกว่าเราเหมือนตั้งใจกดอะไรเงี้ยบางคนที่เขาเข้าใจเราผิด
เก่งอะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะว่าไม่มีเหตุผลที่จะกดแล้วก็กดไปว่าก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ผลประโยชน์อะไรอะไรเงี้ย
แต่แค่มือลั่นแค่ข้อความนั้นข้อความเดียวใช่ไหมแต่ว่าเราก็อ่านว่า
แค่มือละ ข้อความเดียว
ไม่รู้เหมือนกันว่าลั่นข้อความเดียวแล้วแบบกลัวมากเลยตอนนี้โซเชียลเป็นอะไรที่แบบนะต้องระวังมากๆเลยค่ะนิ้วล็อกนิ้วเลิกอะไรขึ้นมาอาจจะเป็นประเด็นได้
อย่างข้อความที่หลุดมามันเหมือนแบบเราตั้งใจที่จะเรียกกระแสจากสื่ออะไรเงี้ยแบบโดนผลกระทบคนมาต่อว่ายังไงไหมบ้างไหมคะ
จริงกับข่าว
ข้อความอะไรนะคะ
ที่บอกว่าเหมือนต้องเตรียมว่าจะตอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกับสื่อแล้วเหมือนคนก็ออกมาแบบวิจารณ์กันในด้านลบเยอะเหมือนกันรู้สึกท้ออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็จริงๆ ถ้าอยากให้ทุกคนมองในแง่บวกอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วความคิดใครคิดมันก็อยู่ที่ตัวเองเนาะอยากให้ทุกคนคิดดีแล้วก็จริงๆ เรื่องราวมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากก็อยากให้แบบโฟกัสที่ผลงานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานละครก็ดีใจที่คนชอบผลงานละครเรา
กับเรื่องนี้
เป็นอะไร ยังไงต่อ
จริงๆ ตอนนี้ว่าก็ยังงงๆ อยู่นะว่าแบบเรื่องมันค่อนข้าง ยิบย่อยแล้วก็ออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยกันเยอะมากค่ะเพราะว่าก็คิดว่าเขาก็คงเครียดเหมือนกันนะเนาะก็เลยแบบยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก
เรียกว่าอันตราย
ตลอดเวลาเรารู้ไหมคะว่าเขามี
ก็เขาก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวกันนะคะแทบจะไม่คุยเลย ก็คุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่แชทในที่อ่านกันก็จะเป็นเรื่องงานว่าแบบเอ้ยเราจะลงรูปนี้นะแคปชั่นนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เพื่อความสบายใจของทั้งสองคนด้วยเลย
แต่แชทที่ออกมามันเหมือนกับว่าเตรียมกันเพื่อเรียกกระแสเรื่องงาน
ก็จริง
มากกว่าที่จะเตรียมกันเพื่อคู่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆจริงๆก็เป็นการ recheck กันมากกว่าค่ะ ก็ไม่ได้เชิงไม่ได้แบบว่า เตรียมกันอะไรมากมาย แต่ว่าก็จะบอกว่าฉันจะลงอย่างนี้นะ รูปนี้นะ คุณโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างที่ว่าบอกมันเป็นภาพของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า
ยืนยันว่าไม่ใช่การปั่นกระแสเพื่อเรื่องงานเรียกงาน
จริงๆเพราะว่ามันก็ดีต่องานในช่วงที่ละคร on เพราะว่าเราก็ลงรูปคู่โปรโมทร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้เป็นบทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ
โซเชียลเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คุณเล่นโทรศัพท์มาก ๆ มืออาจจะล็อกและลั่นได้ <laughs> ต้องระวังให้ดีนะคะ
ว่าค่ะแล้วหลังจากนี้นี่คือเรียกว่าปิดตำนานคู่จิ้นได้เลยหรือเปล่ากับอินดี้
ก็ยังไม่รู้อะค่ะ ทุกอย่างมันเกิดค่อนข้างเร็วมาก แล้วว่าก็ลุ้นไปกับทุกๆคนว่าแต่ละวันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แล้ววันออกงานคู่จะกลับมาหวานหรือมีอารมณ์มุ้งมิ้งหรือว่าต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมครับ
นี่ว่าก็ใจเต้นตึกตักนับถอยหลังไม่ถึงวันที่1เหมือนกัน
วันที่ทำงานคู่กันเราจะสะดวกในการทำงานด้วยกันไหมถ้าเกิดมีข่าวมาแบบนี้ว่า
จริง ๆ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยอะค่ะ มันแบบเหตุการณ์มันงงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างสถานะเนาะเราไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนมันจบๆไปจะได้แบบไม่เป็นปัญหาตามมา
จริงๆบางว่าอาจจะต้องเคลียร์ในวันวันหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างมันชุลมุนวุ่นวายออกมีอะไรออกมาเต็มไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องรอให้มันแบบ มัน
โอเค
เบาๆลงกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ว่าขอกล้องแดงหน่อยนะ
เดี๋ยวมีลัคกี้เธอต่อนะค่ะ
บอกแล้วว่าเอาอยู่
นิดเดียวลูก เอาไม่มีใครถามเรื่องผมอีกแล้วอ่ะ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เดี๋ยวว่ารอกันคู่ไง
เดี๋ยวชงให้
ขอกล้องนี้หน่อยขอกล้องนี้
หรือเปล่า
ขอกล้องนี้หน่อย วาวาหรือชงหมิงเฮียหน้าเหมือนกันเลย
ว่าไอ้ที่ชงอะนะ
วาวาหรือชงหมิงหน้าเหมือนกันเลย
วันนี้ไม่ไปหนามบินเหรอ
ปั้นมาด้วยเหรอ
ลาเลย
กูเอานี่ขึ้นเลย วาวาปัด
ดีกว่ารอบไปเยอะ
ใช่ไหมวาวาปัดปล่อยโพสเตรียม
ไม่มันต้อง
วาวาตอบดีกว่านี้แล้วคำถามแรงกว่านี้
นี่ก็แรงบอกว่าทำตัวเองให้ดูน่าสงสาร
แรงแรงทำตัวเองให้ดูน่า
เออฉันถามแรง
แรง
แต่งงมากมือลั่น
อันนี้เหมือนเมื่อเช้าป่ะอันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อเช้าเลยเหรอ
ไม่เหมือนเมื่อเช้าแต่อันนี้แรงกว่า
อ๋อมีเรื่องคอมเมนต์ว่ะมีเรื่องคอมเมนต์
มือลั่นค่ะ
มือลั่น
ไอเนี่ยเรื่องมือลั่นที่ตามมา
ทีนี้ก็เลยถามว่ามือลั่นแค่ข้อความเดียวเหรอ
เดี๋ยว
วาวานิ้วล็อก
เฮียปะ
วาวานิ้วล็อก
ที่ตอนเช้า
อี
บอก
ไม่มีอะไรนะออฟ
นี่ก็เลยอีนี่ก็เลยเชื่อว่ามือลั่นแค่ข้อความเดียวเหรอ
ขอบน่ารักน่ารัก
ทำไมถามทั้งหมดแล้วผม แต่ไม่เก็บเลย
วาวากล้องฉันหน่อยวาวากล้องพี่ออฟหน่อย
ใครเรียกกูวะ เอา ของน้องก็หมดแล้วแต่ว่าน้องสัมภาษณ์เรื่องงานให้เขาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาด่า อุ้ยเดี๋ยวโดนด่าไปเปลี่ยนก่อนเพราะอีการจะเข้าออฟฟิศด้วย อีการเขา เดี๋ยวอีการไปเจอเราที่นู่น
พี่ขอ ไปนิดนึงพี่ถ่ายภาพ
เออ